สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ จะขอแนะนำในส่วนของเมนูการขอถอนเงินวางหลักประกันเพื่อชำระค่าซื้อ ซึ่งเป็นบริการใหม่ในระบบ eService ค่ะ
สำหรับประโยชน์ของเมนูนี้นะคะ ก็คือเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าที่มีหลักประกันที่เป็นเงินสดอยู่กับบริษัทอยู่แล้วนะคะ สามารถที่จะทำการแจ้งถอนหลักประกันผ่านระบบ e-service เพื่อที่จะชำระค่าซื้อหุ้นได้เลยค่ะ
ครับ
ค่ะคุณรัศศักดิ์วันนี้รายการของเราจะนำเสนออะไรกันบ้างคะเนี่ย
ครับอย่างครั้งที่แล้วเราคุยกันเรื่องตัว Streaming for iPhone เรียบร้อยแล้วนะครับก็คงขาดไม่ได้ที่เราต้องมานั่งคุยกันเรื่อง Streaming for iPad กันบ้างนะครับผม
ค่ะ
iPad สังเกตว่าข้อมูลจะเยอะกว่าใช่ไหมครับผม เลื่อนลงมาเป็น TFEX ก็ยังได้ SET 50นะครับ Stock Future ก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ข้อมูลค่อนข้างจะเยอะกว่านะครับแล้วด้านล่างเนี่ยจะมีราคาเซ็ตมีตัวค่าของ SET Index โชว์อยู่ตลอดเวลาทุกหน้านะครับไม่เหมือนกับ iPhone ไม่มีนะครับ
สำหรับเทปนี้นะครับเราจะมาทำความรู้จักนะครับ2เงื่อนไขแรกนะครับก็คือ gross margin แล้วก็ gross margin 5 ปีเฉลี่ยนะครับ
ครับเป็นคุณธีรยุทธ์เนี่ยสนใจตัวไหนดีครับ
ถ้าเกิดเป็นให้ผมเลือกนะครับผมก็อาจจะเลือกหุ้นได้ด้วย2รูปแบบด้วยกันนะครับคืออาจจะเป็นหุ้น A ที่เติบโตต่อเนื่องนั่นเองนะครับหรือนะครับอาจจะเป็นหุ้น C นะครับเพราะว่าหุ้น C นี่รู้สึกว่า จะเติบโตแบบก้าวกระโดดเหมือนกันนะครับ
ครับ